สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง min story ค่ะเย้เจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่มินนะจะมาอัปเดตแฮมสเตอร์เด็กๆบ้านมีมีนะคะ มีทุกคนน้องๆถามมาว่าที่บ้านเนี่ยเหลือแฮมสเตอร์ตัวไหนบ้างนะคะ แล้วก็น้องชื่ออะไรกันบ้างนะเลี้ยงอยู่นั่นเองนะโอเค น้องตัวแรกนะคะที่ยังอยู่ในบ้าน min story นั่นก็คือน้องน้องซารุเป็น
เป็นแฮมสเตอร์นะคะที่พี่มินเนี่ย รับมาเลี้ยงนะ รับมาจากในกลุ่มแฮมสเตอร์นะคะ เป็นแบบน้องหลุดมา ก็มีคนแจ้งตามหาเจ้าของนะ บอกหลุดมาจากท่อนะคะ พี่มินเห็นว่าน้องน่ารักดีก็เลยขอรับอุปการะน้องมาต่อนะคะ มาเลี้ยงนะคะ ก็เลยได้ชื่อว่าซารุที่มาจากน้ำนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเขาแปลว่าน้ำเนาะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาว่าเขามาจากน้ำนั่นเอง อะไรอะไรมองอะไรลูก นี่หมุนอะไรของนี้เนี่ย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
น้องมิกกี้นั่นเองค่ะมิก
มิกกี้นะคะ มิกกี้เป็นแฮมสเตอร์ที่ได้มาจากน้อง เอฟ ซี ในช่อง min story นะคะ น้องเนี่ยคือมาถามพี่มินว่าต้องอยากจะให้มินช่วยรับอุปการะน้องนะคะ น้องมาพร้อมกับน้องโกดี้นะคะ ตอนนี้ก็เหลือน้องมิกกี้หนึ่งตัว น้องมิกกี้เป็นแฮมสเตอร์สายพันธุ์ Winter White จ้า
เป็นเด็กบ้านที่มีเริ่มสูงอายุแล้วนะ ถือว่าสองขวบเนี่ยถือว่าเป็นแฮมสเตอร์ที่เริ่มมีอายุแล้วนะคะ ก็อัปเดตเด็กๆสมาชิกบ้าน min story นะคะ ก็น้องๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากติดตามเรื่องราวของเด็กๆบ้าน min story กันไปเรื่อยๆนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเราก็ยังมีช่วงของน้องปลาทูไงเมี่ยง เป็นน้องปลาทูนะคะ ที่จะมาเพิ่มสีสันภายในช่องในบ้าน min story นะไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย